นี่ครับเต็มเลยยุคโซเชียลนะครับยุคนี้ถ่ายรูปคู่กับพระปรางแล้วก็อัพลงโซเชียล สวยงามนะครับ นี่พระปรางวัดอรุณนะครับ สวยงามพี่น้องครับ นี่ก็จะเป็นอีกแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะที่มาแล้ว ไม่ควรพลาดนะครับสุดยอดพี่น้องเอ่ยสวยงาม ไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้องครับ ครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยประตูนกยูงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศนะครับ ดูท่าเรือ เขียววัดโพนะครับ ยามค่ำคืนพี่น้อง มันจะเป็นวิวภาพบรรยากาศที่สวยงามนะครับ นี่พี่น้อง ผู้คนก็จะมาเบิ่งวิวทิวทัศน์นะครับ ที่วัด อรุณนะครับ เนี่ยพี่น้องนักท่องเที่ยวต่างชาติผมก็มาเช็คอินนะครับ นี่ก็จะเป็น อีกบ้องหนึ่งนะครับเป็นแหล่ง จุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวจะพาชมภาพบรรยากาศนะครับ นี่ ว้าว พระปรางวัดอรุณนะครับสวยงามมาก นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ มาแต่งชุดไทยนะพี่น้องครับ แต่งชุดไทยแล้วก็มาถ่ายคู่กับพระปรางวัดอรุณยามกลางคืนนะพี่น้อง นี่ครับ โอ้สวยงามพี่น้องครับสวยงามสวยงามจริงๆครับ นี่เป็นอีกแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับท่าเรือวัดโพ นะครับ ว้าวสวยงามพี่น้อง นักท่องเที่ยวนะครับพาเดี๋ยวมา ถ่ายรูปนะครับ กับ พระปรางวัดอรุณนะครับ เพื่อแล้วเสื้อชุดไทยพี่น้องใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปคู่กับ พระปรางวัดอรุณยามค่ำคืนนะครับโอ้ยสวยงามขนาดพี่น้องเอ้ยมึงครับ เบิ่งนักท่องเที่ยว มาเช็คอินอยู่นี่นะครับ นี่เรือเรือสำราญพี่น้องครับ คุณนะพี่น้องเรือสำราญนะครับ ชมวิวกินข้าว ล่องเรือเจ้าพระยานะครับ เป็นวิวบรรยากาศที่สวยงามครับยามกลางคืนยามกลางคืน ฟังทางพี่ก็เป็นคาเฟ่คาเฟ่นะพี่น้องครับ นี่ พอนักท่องเที่ยวเขามากินข้าวอยู่เรือนี้ปั๊บ ก็จอดนะครับจอดเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนะ มาถ่ายรูปคู่กับพระปรางด้านโน้นนะครับโอ้โหสวยงามพี่น้องเลย มึงนักท่องเที่ยวก็ดี เต็มเลยพี่น้องเลยเป็นตะออนซ่อนได้พี่น้องเลย บรรยากาศโดยรอบนะครับ โอ้เขาเอ็ด เอาสังกะสีกั้นแล้วพี่น้องเลยแต่ก่อนเพื่อทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ แต่ก่อนนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนที่เก้าแก้วเก้านะครับ นี่ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ พาเดี๋ยวมานั่ง ชมวิววิวทิวทัศน์มาถ่ายรูปนะครับ มีทั้งคนไทยมีทั้งฝรั่งมีทั้งคนจีน เนี่ยครับลังมาเรื่อยๆพี่น้องเลย ลังมาลุดๆลุดๆอยู่ มันจะเป็นจีน นี่ครับ ถ่ายรูป หูกับพระปรางนะครับ ถ้าใครมาที่นี่ก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะครับถ่ายรูปคู่กับพระปราง สวยงามพี่น้องเลยโอ้โหเหลืองอร่าม นี่ผู้คนนะครับ เมื่อนี้พี่น้องโอ้เป็นแต่อ่อนซ่อนพี่น้องเลยคนหลายขนาดครับ เดี๋ยวไป นี่ครับเต็มเลยพี่น้องเลย นักท่องเที่ยว ยุคโซเชียลนะครับยุคนี้ถ่ายรูปคู่กับพระปรางแล้วก็อัพลงโซเชียล สวยงามนะครับเช็คอินกันที่นี่นะครับ พี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนครับ นี่พระปรางวัดอรุณนะครับ สวยงามพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวกำลังมาลุดๆๆอยู่แต่พี่น้องเลยเบิ่งโอ้ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะที่มาแล้ว ไม่ควรพลาดนะครับ ที่จะมาต้องมาเช็คอินที่นี่นะครับ คนถือกล้องมาคนฝรั่งคนนั้น สุดยอดพี่น้องเลยสวยงาม ไม่ควรพลาดนะครับ มีเสียเที่ยวที่มา ไม่เสียเที่ยวที่มา ชมยามค่ำคืนมันคนละ feel นะครับมันคนละ feel คนละ อย่างกับมากลางเว้นนะครับถ้ามากลางคืนเนี่ยโอ้ อากาศก็ไม่ร้อนแล้วก็คนก็จะ เยอะนะครับ เดี๋ยวเบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้องครับ แม่พี่น้องคน โอ้ วันนี้เรือสำราญก็เต็มเลยยามค่ำคืนนี่พี่น้องเอ้ยแสงสีสุดยอดครับกรุงเทพมหานคร เนี่ยเรือสำราญนะครับ ทางเครื่องนี้จะเป็นคาเฟ่นะครับพี่น้องครับเป็นมุมสูง ขึ้นท้ายโค้กับพระปรางนี่สุดยอดเลยได้มุมผลนะครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศนะครับ ยามค่ำคืนนี้เรือสำราญหลายพี่น้องเอ้ยคุณนะครับ เรือสำราญ เบิ่งผู้คนนะครับ โอ้ไปตะอ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ย งามหลายครับงามแห้ง ผมก็ยังไม่เคยมาจากเธอนะครับยามค่ำคืนนี่เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้มานะครับ บนเรือผู้คน มีว่าคนไทยคนต่างชาตินะครับตื่นตาตื่นใจนะครับ กับมุมนี้นะครับ มุมนี้คือเป็นพระเอกเลยนะครับ เป็นแลนด์มาร์คนะครับ เอาประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับผม เมืองผู้คนเนี่ยโอ้ยนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเต็มเลยพี่น้องเลย นี่จะเป็นบ้องแหล่งท่องเที่ยวนะครับ